สวัสดีค่ะนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วค่ะ <laughs> ยายจ่อย story นะคะเนาะซึ่งยายจ่อยก็จะทำคลิปเมาส์มอยนะคะทำคลิปเมาส์มอยเนาะประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวปัญหาต่างๆที่อยู่ในต่างแดนเนาะพี่น้องบางคนบางท่านอาจจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเนาะ perfect นะคะแต่บางคนบางท่านนะคะก็ยังมีครอบครัวที่ยังไม่ perfect เนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะยายจ่อยขอเป็นกำลังใจให้วันนี้นะคะก็ มีประสบการณ์เนาะมาเล่านะคะประสบการณ์ไม่ใช่ของยายจ่อยของพี่ท่านหนึ่งนะคะของพี่ท่านหนึ่งเนาะแกก็เอามาเล่าเอามาระบายให้ยายจ่อยแต่ยายจ่อยขออนุญาตพี่ท่านนั้นแล้วนะคะว่าอ่ายายจ่อยขอเอามาเล่าต่อได้ไหมเรื่องราวตรงนี้เนาะมันก็น่าสนใจนะคะน่าสนใจตรงที่ว่า เราอย่าไว้ใจสามี ของเราและของเพื่อน <laughs> ในกลุ่มของเพื่อนนะมันอาจจะเจอปัญหาแบบนี้กับชีวิตเราก็ได้เนาะก็คือมีพี่ท่านหนึ่งนะคะพี่ท่านหนึ่งเนาะก็ แก บอกว่าสามีแกเนี่ยใกล้จะปลดเกษียณเนาะอีกไม่กี่ปีนะคะก็จะปลดเกษียณแล้วอะไรประมาณนี้แล้วแกก็บอกว่าอ่ะแกก็คุยกันตกลงกันอยู่ในครอบครัวแกเนาะก็คุยกันเพราะว่าลูกๆเอ่อลูกๆแกก็โตแล้วมีทำงานทำการมีครอบครัวกันไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยคุยกันนะคะคุยกันว่าในบั้นปลายชีวิตของแกเนี่ยแก อยากจะไปอยู่เมืองไทยอะไรประมาณนั้นเนาะก็พี่คนนี้ก็มาอยู่ ที่นี่ได้ประมาณ ที่สวิตเนี่ยก็ประมาณ ก็นานนะนานมากแล้วอะไรประมาณนี้เพราะแกถือพาสวิตแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็ <laughs> แกก็เล่าบอกว่าโอ้เนี่ยถ้าพูดถึงนั่นแล้วเนี่ยก็คือชีวิตอะเนาะมันบั้นปลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยเล่าเรื่องของแกให้ฟังเนาะเออแกบอกว่าแกปกติแล้วแกก็อยู่กับสามีแล้วเออแกเนี่ยจะกลับไปอยู่เมืองไทยกันสองคนผัวเมียแล้วก็ปล่อยให้ลูกเขาอยู่ที่นี่อะไรประมาณนั้นเนาะแล้ว แกก็มีความคิดมีความคิดของแกแล้วก็สามีเนี่ยก็คือความคิดเห็นตรงกันก็ตรงที่ว่าอ่าแกให้แกเนี่ยกลับไปอยู่กลับไปอยู่เอ่อไทยเนาะไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปสร้างสิ่งต่างๆรอรับนะรอรับสามีปลดเกษียณแล้วก็จะไปอยู่ที่เมืองไทยอ่ะพี่แกก็บอกว่าโอเค ก็ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไปแล้วคราวเนี้ย การที่การที่เอ่อพี่แกไปเนาะแกก็ไปอยู่ที่เมืองไทยแกคิดว่าแกต้องไปอยู่ที่โน่นนานอะไรประมาณนั้นแล้วก็คุยกันกับสามีบอกว่าสามีกับสามีว่าเออเราหย่ากันแค่หย่าหลอกๆเพราะว่าการที่เราหย่ากันปุ๊บเนี่ยมันมีเงินส่วนหนึ่งนะเป็นเงินส่วนหนึ่งที่ว่าจะต้องเป็นอ่าสินสมรสใช่ไหมก็คือต้องส่งไปที่เมืองไทยแล้วเขาก็จะไม่ต้องเสียภาษีที่นี่อะไรประมาณนั้นเนาะเรื่องเกี่ยวกับภาษีกับกฎหมายยายจ่อยไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่แกบอกมาอย่างนั้นแล้วคราวนี้สามีกับภรรยาคู่นี้ก็คือตกลงกันแล้วว่าโอเคเราหย่ากันแต่พี่คนนี้เขาก็ฉลาดนะเขาก็ฉลาดเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นฉันได้เงินเดือนฉันไปอยู่เมืองไทยอ่ามันมันต้องตามกฎหมายเนาะมันต้องตามกฎหมายแล้วก็เขาจะได้เงินไม่อะไรประมาณนั้นเนาะคุยกันว่าเออเขาจะได้เงินไม่แล้วก็ เอ่อส่วนเงินเดือนคนแก่เนาะถ้าถ้าเธอปลดเกษียณแล้วเธอแบ่งให้ฉัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะอะไรประมาณนั้นเนาะเขาก็คุยกันตกลงกันอ่ะสามีก็ทำให้ทุกอย่างเลยก็คือพร้อมใจกันทำอะไรประมาณนั้นเนาะก็สรุปแล้วพี่คนนี้ก็หย่านะหย่ากับสามีเนาะ เพื่อที่จะไปตั้งต้นทำอะไรอยู่ที่เมืองไทยก็คือมันสะดวกอะพูดง่ายๆก็คือถ้าถ้าไม่ติดสามีเนี่ยจะทำอะไรจะซื้อที่ซื้อนาทำอะไรก็ต่างๆก็แล้วแต่มันสะดวกไม่เหมือนยายจ่อยนะยายจ่อยไม่สะดวกต้องรอลายเซ็นป้าอย่างเดียวเลยรอลายเซ็นสามียายจ่อยอย่างเดียวเลยมันไม่สะดวกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพอหย่าแล้วได้เงินไปแล้วเอ่อพี่คนนี้ผู้พี่ผู้หญิงนะก็ไปตั้งต้นตั้งตัวที่เมืองไทยเนาะไปทำรอสามีพูดง่ายๆแหละสามีก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่คนเดียวทำงานไปอะไรไปอย่างนี้เนาะก็ยังพูดคุยกันปกติเหมือนสามีภรรยาทั่วๆไปอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็พอแกบอกว่าระยะเวลาไม่ถึงปีนะสามีแกก็เริ่มถอยห่างถอยห่างถอยห่างออกไปเนาะก็คือไม่ค่อยติดต่อไม่ค่อยพูดคุยไม่ค่อยอะไรและก็ประมาณนั้นแกก็เกิดความสงสัยนะแกก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำไมเอ่อสามีไม่ค่อยอยากจะพูดคุยด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะแกก็เลยบินกลับมาเนาะบินกลับมาที่ที่สวิตเนาะพอกลับมาแล้ว <laughs> มาเจอแจ็คพอตเลยนะคะมาเจอแจ็คพอตก็คือสามีเนี่ย เอาผู้หญิงไทยนะคะเอาผู้หญิงคนใหม่อีกคนหนึ่งเนาะอยู่ในกลุ่มเพื่อนแกแหละแกรู้จักดีรู้จักกันดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะก็เอามาอยู่ในห้องในบ้านด้วยนะคะมาเจอนะก็เจอก็เป็นปัญหาแกบอกว่าแกเสียใจนะแกรู้สึกเสียใจว่าสามีทำไมพูดกันแล้วคุยกันแล้วแล้วทำไมถึงทำแบบนั้นแล้วก็เพื่อนก็ทำไมถึงถึงทำแบบนั้นกับแกอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> คือแกก็มาพูดให้ฟังด้วยความว่าด้วยความเสียใจของแกนะ ก็แกก็เลยบอกว่าไอ้หนูอย่าอย่าไปไว้ใจใครมากนะเพราะว่าเนี่ยขนาดสามีเราอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบสามสิบ ปีใช่ไหมเขาก็ยังเปลี่ยนไปได้เลยอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามันก็ยังดีหน่อยตรงที่แกฉลาดแล้วก็แกรอบคอบนะว่าเพราะว่าเงินม่ายแกก็ได้เนาะแล้วก็เงินเกษียณสามีแกก็ได้นะแกก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วคราวนี้เอ่อยายจ่อยก็เลยถามถามเขาว่าเอ้าแล้วแล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะผู้หญิงคนนั้นเขามาอยู่ในกับสามีพี่อ่ะในฐานะอะไรก็คือเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็สามีก็บอกว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสผู้หญิงคนนี้ก็มาเอาผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตเขาก็เฉยๆอะไรประมาณนั้นก็มาอยู่กันเฉยๆพูดง่ายๆเนาะก็เออแกก็เลยบอกว่าปล่อยเขาเพราะว่า ยังไงอ่ะพี่ก็ได้แล้วพี่ก็ได้สินสมรสมาครึ่งหนึ่งอันนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาคืนได้อะไรประมาณนี้เนอะด้วยข้อกฎหมายนะคะแต่มันเสียความรู้สึกตรงที่ว่าทำไมสามีเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเอ่อ เอาคนอื่นแล้วก็ เพื่อนก็มาทำกับแกแบบนั้นอะไรประมาณอย่างนี้เนาะด้วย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 ความที่เป็นประสบการณ์เนาะว่าแกไว้ใจทั้งคู่แกไว้ใจทั้งทุกคนเลยอะไรประมาณนั้นเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นประสบการณ์นะคะกับความเจ็บปวดของคนไทยที่แบบว่าจะปลดเกษียณแล้วอะไรเงี้ยอายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาเจอเจอกับปัญหาแบบนี้ก็คือครอบครัวต้องมาพังทลายด้วยความที่แบบเหมือนกับว่าระยะทางมันห่างไกลกันด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ความไว้ใจเนาะความไว้เนื้อเชื่อใจเพราะฉะนั้นแกบอกว่าอย่าไปไว้ใจเลยเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะหญิงหรือชายนะคะ ก็คือความความที่แกบอกว่า เออมัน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 ไว้ใจไม่ได้จริงๆเรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้เนาะด้วยความที่ว่าเขาอาจจะใกล้ชิดกันแล้วอาจจะ พบปะพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาหรือ พี่ผู้หญิงคนนี้แกก็บอกว่าในระหว่างที่แกอยู่ด้วยกันก็คือสนิทสนมกันนะคะสนิทสนมกันก็ไปมาหาสู่กินอยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเวลากับผู้หญิงคนนี้เนาะแกก็ไม่คิดว่า ผู้หญิงคนนี้จะทำแบบนี้อะไรประมาณนั้นเนาะนั่นก็เป็นเรื่องราวและประสบการณ์นะคะว่าอย่าไว้ใจคน <laughs> อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอะไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องขาเนาะก็แกบอกว่าให้ระวังระวังนะก็คือคนใกล้ตัวเราคนที่สนิทกับเรานี่แหละก็ระวังระวังเอาไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขารู้เขาเห็นชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาว่าเออเราอยู่ดีมีแหงเนาะเรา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 โอเคทุกอย่างเลยกับสามีเขาก็เห็นความดีของสามีเราด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะกับชีวิตนะคะเมียฝรั่งเนาะที่ คิดจะไปอยู่เมืองไทยแล้วก็ห่างจากสามีก็ให้ระวังระวังเอาไว้แกก็บอกมาแบบนั้นเนาะ <laughs> ยายจ่อย ยายจ่อยนะคะยายจ่อยก็รับฟังมาแล้วยายจ่อยก็เอามาขยายเนาะแล้วก็ให้กำลังใจพี่แกไปเนาะว่าไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเราไปเริ่มต้นที่เมืองไทยก็ไม่เป็นไรเนาะเราอย่างน้อยเราก็มีลูกหลานอยู่ที่เมืองไทยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะยายจ่อยก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังเนาะเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆนานากับยายจ่อยเนาะ ซึ่ง อาจจะมีประโยชน์กับพี่น้องบางคนบางท่านนะคะที่คิดจะไปอยู่เมืองไทยคิดจะห่างจากสามีหรือว่าอะไรประมาณนั้นเนาะยายจ่อยก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่เข้ามารับฟังแล้วก็พี่น้องใหม่นะคะฝากกด subscribe เป็นกำลังกำลังแรงใจให้ยายจ่อยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ